สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับเจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone ที่มีการลดราคาน่าสนใจนะครับซึ่งในแต่ละเดือนเราก็จะอัปเดตกันจนครบทุกรุ่นนะครับรวมไปถึง iPhone รุ่นไหนที่มีโปรราคาพิเศษก็จะนำมาให้ดูกันอาจจะ 2-3 ครั้งในแต่ละเดือนนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเช็คโปรก่อนซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบไม่ติดสัญญานะครับหรือว่าซื้อแบบพร้อมโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับมีโปรใหม่ๆของ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยซึ่งสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือจะเป็น iPhone 15 Pro Max ในเรื่องของสเปคก็คงไม่มีใครสงสัยนะครับว่ารุ่นนี้สเปคดีไหมแล้วก็แรงไหมนะครับในตอนนี้ที่น่าสนใจก็คงจะเป็นในเรื่องของราคานะครับว่า 15 Pro Max นั้นลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วถ้า iPhone 16 Series ออกมานะครับทั้ง 15 Pro Max แล้วก็ 15 ธรรมดา ราคาจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่ แล้วเราควรที่จะซื้อเลยไหมหรือรอเป็น iPhone รุ่นใหม่ดีกว่านะครับคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้ฟังนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อ iPhone 15 Pro Max ราคาพิเศษเดี๋ยวมาดูข้อมูลราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนเมษายนกันได้เลยนะครับว่า iPhone รุ่นนี้น่าซื้อไหมเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max มีราคาจากหลายร้านมาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวท่านดูกันไปเรื่อยๆชอบราคาของร้านไหนค่อยสั่งซื้อนะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนซึ่งแน่นอนว่า Lazada ก็จะมีหลายร้านนะครับที่ขายสำหรับ 15 Pro Max แต่ว่าร้านแรกที่ผมนำมาให้ดูนะครับร้านนี้เขาจะขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับตอนนี้มีการจัดโปร Last Flash Sale ด้วยนะครับสำหรับช่วงโปรก็ขายไปแล้วถึง 70 เครื่องนะครับก็ต้องบอกว่าขายค่อนข้างดีสำหรับ iPhone 15 Pro Max รุ่นนี้ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับซื้อไปแล้วมีปัญหาสามารถเอาเข้าเคลมเอาเข้าซ่อมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศจากราคาปกติ 48,900 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 42,990 บาทพิเศษช่วงนี้นะครับท่านรีบกดเข้าไปที่ลิงก์จะมีคูปองมีโค้ดลดราคาแจกเพิ่มให้นะครับถ้าใช้ส่วนลดก็น่าจะเหลือประมาณ 41,000 เท่านั้นวิธีการจ่ายเงินนะครับเราก็เลือกได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการโอนผ่านธนาคารนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตการจ่ายผ่าน wallet นะครับก็ทำได้ทั้งหมดรวมถึงคนที่อยากจะผ่อนด้วยนะครับท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยสามารถผ่อนได้สูงสุด10 เดือนนะครับไปเลือกว่าจะผ่อนแบบไหนซึ่งดอกเบี้ย 0% นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆในส่วนของสีมีให้เลือก4สีนะครับก็คือครบทุกสีเลยความจุก็ครบทุกความจุนะครับเริ่มต้นที่ 256 GB สินค้าเป็นของแท้ 100% แล้วก็เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ ขายโดยทาง Apple โดยตรง อีกร้านหนึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างนะครับ แล้วเขาก็มาขายผ่านทาง Lazada ด้วยสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 45,490 บาทนะครับ ก็อาจจะแพงกว่าทางด้านร้าน Apple เมื่อกี้อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งเราก็เลือกได้เลยว่าเราชอบร้านไหน ในส่วนของสีมีให้เลือก4สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ จากทางด้านแอป Lazada ชอบร้านไหนนะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะกดเข้าไปสั่งซื้อก็กดเข้าไปได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกันนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ราคาเริ่มต้นที่ 45,500 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสีนะครับ ความจุมี 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ ร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเช่นเดียวกัน หรือว่าจะมาสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ก็จะได้ราคาพิเศษนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ราคาเริ่มต้นที่ 46,500 บาทนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้ยังไงกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee ได้นะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกครบทุกสีความจุมี 3 ความจุ เริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ ถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee เช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันที่ราคาจากร้าน Banana IT นะครับ ซึ่งร้าน Banana เราก็สามารถไปซื้อที่หน้าร้านของเขาได้นะครับ มีอยู่ตามห้างเช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกไปนะครับ ก็สั่งซื้อออนไลน์ที่บ้านของเราได้เลยสำหรับ iPhone 15 Pro Max นะครับ มีให้เลือก 3 ความจุเริ่มต้นที่ 256 GB สำหรับสีมี 4 สีนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 46,500 บาท ใครที่อยากจะซื้อก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Banana นะครับ แล้วก็ซื้อสินค้าได้เลย นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ ท่านชอบของร้านไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ก็กดสั่งซื้อกันได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือมาดูกันว่าโปรโมชั่นล่าสุดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max ค่ายมือถือค่ายไหนที่มีการลดราคาให้น่าสนใจที่สุดนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 15 Pro Max ความจุ 256 GB ตอนนี้มีเหลือเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีธรรมชาตินะครับสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นซื้อได้ที่ราคา 36,600 อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดอีก 1,500 ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 35,100 บาทโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด3โปรนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ1699ซื้อได้ที่ราคา 36,600 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาทนะครับโปร1499ซื้อได้ที่ราคา 37,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 แล้วก็โปร1199ซื้อได้ที่ราคา 39,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาททั้ง3โปรนะครับจะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาส่วนค่ายที่2นะครับก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 15 Pro Max นะครับข้อมูลล่าสุดในช่วงปลายเดือนเมษายนแบบนี้สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับรวมถึงลูกค้าของ AIS ซื้อได้ที่ราคา 36,600 บาทนะครับถ้าย้ายค่ายลดอีก 1,000 เหลือ 35,600 มีให้เลือก 3 ความจุนะครับสีมีครบทุกสีวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้นะครับก็จะมีโค้ดลดราคาเพิ่มเติมให้อย่างที่ทุกท่านเห็นลดสูงสุดถึง500 บาทนะครับหรือว่าถ้าเราสั่งออนไลน์ไม่เป็นก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move S iPhone 15 Pro Max นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 36,600 มีให้เลือกครบทุกสีนะครับความจุมีตอนนี้เป็น256 GB ถ้าสั่งซื้อออนไลน์นะครับเขามีโค้ดลดราคาเพิ่มเติมให้ลดอีก 1,000 นะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 35,600 บาทส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตนะครับก็จะมีให้เลือกหลายแบบเริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 37,600 เมื่อท่านเป็นลูกค้าของ True นะครับแล้วมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ1699 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร1499 ซื้อได้ที่ราคา 38,700 โปร1199 ซื้อได้ที่ราคา 40,200 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็มีสัญญา 12 เดือนทุกโปรลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 37,600 นะครับเมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 2,247 บาทโปร1499 ซื้อได้ที่ราคา 38,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาทโปร1199 ซื้อได้ที่ราคา 40,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาททั้ง3โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา 37,600 ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา 36,600 เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True นะครับเราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาทโปร1499 ซื้อได้ที่ราคา 37,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาทแล้วก็โปร1199 ซื้อได้ที่ราคา 39,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาทสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 9,200 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 40,700 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 41,800 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 46,500 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรจากทางด้านค่าย True ล่าสุดท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้นะครับท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับรีบกดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วนะครับชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ